สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะอ่านอรรถกถาธรรมบท ภาคที่สาม นางวิสาขาหน้าที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ค่ะ ก็โดยสมัยนั้นนั้นแล พระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าปเสนทิโกศล ต่างก็เป็นพระภัสดาของพระภคินีกันและกัน ต่อมาวันหนึ่ง พระเจ้าโกศลทรงดำริว่า คนมีโภคะนับไม่ถ้วน มีบุญมากทั้งห้า ย่อมอยู่ในแคว้นของพระเจ้าพิมพิสาร ในแคว้นของเราผู้เช่นนั้นแม้เพียงคนเดียวก็ไม่มี อย่ากระนั้นเลย เราพึงไปสู่สำนักของพระเจ้าพิมพิสาร ขอผู้มีบุญมากสักคนหนึ่ง พระองค์เสด็จไปในพระนครนั้นแล้ว อันพระราชาทรงทำปฏิสันถาน ทูลถามว่า พระองค์เสด็จมาเพราะเหตุไร จึงตรัสว่า หม่อมฉันมาด้วยประสงค์ว่า คนมีโภคะนับไม่ถ้วน มีบุญมากทั้งห้าคน อยู่ในแคว้นของพระองค์ หม่อมฉันจักพาเอาคนหนึ่งจากห้าคนนั้นไป ขอพระองค์จงประทานคนหนึ่ง ในห้าคนนั้นแก่หม่อมฉันเถิด พระเจ้าพิมพิสารตรัสว่า หม่อมฉันไม่อาจจะให้ตระกูลใหญ่ๆย้ายได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลทูลว่า หม่อมฉันไม่ได้ก็จักไม่ไป พระราชาวงเล็บพระเจ้าพิมพิสาร ทรงปรึกษากับพวกอมาตย์แล้วตรัสว่า ชื่อว่าการย้ายตระกูลใหญ่ๆ มีโชติยสกุลเป็นต้น เช่นกับแผ่นดินไหว บุตรของเมนทกะมหาเศรษฐี ชื่อธนัญชัยเศรษฐีมีอยู่ หม่อมฉันปรึกษากับเธอเสร็จแล้ว จักถวายคำตอบแด่พระองค์ ดังนี้แล้ว รับสั่งให้เรียกธนัญชัยเศรษฐีมาแล้วตรัสว่า พ่อพระเจ้าโกศลตรัสว่า จักพาเอาเศรษฐีมีทรัพย์คนหนึ่งไป เธอจงไปกับพระองค์เถิด ธนัญชัยทูลว่า เมื่อพระองค์ส่งไป ข้าพระองค์ก็จักไปพระเจ้าค่ะ พระเจ้าพิมพิสารตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น เธอจงทำการตระเตรียมไปเถิด พ่อ เศรษฐีนั้นได้ทำกิจจำเป็นที่ควรทำของตนแล้ว ฝ่ายพระราชาทรงทำสักการะใหญ่แก่เขา ทรงส่งพระเจ้าปเสนทิโกศลไปด้วยพระดำรัสว่า ขอพระองค์จงพาเศรษฐีนี้ไปเถิด ท้าวเธอพาธนัญชัยเศรษฐีนั้น เสด็จไปโดยการประทับแรม ราตรีหนึ่งในที่ทั้งปวง บรรลุถึงสถานอันผาสุกแห่งหนึ่งแล้ว ก็ทรงหยุดพัก ครั้งนั้นธนัญชัยเศรษฐีทูลถามท้าวเธอว่า นี้เป็นแคว้นของใคร พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่า ของเราเศรษฐี ธนัญชัยทูลว่า เมืองสาวัตถีแต่นี้ไปไกลเท่าไร พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่า ในที่สุดเจ็ดโยชน์ ธนัญชัยทูลว่า ภายในพระนครคับแคบ ชนบริวารของข้าพระองค์มาก ถ้าพระองค์ทรงโปรดไซ ข้าพระองค์พึงอยู่ที่นี้แหละ พระเจ้าค่ะ พระราชาทรงรับว่าดีละ ดังนี้แล้ว ให้สร้างเมืองในที่นั้น ได้พระราชทานแก่เศรษฐีนั้นแล้วเสด็จไป เมืองได้นามว่าสาเกต เพราะความที่แห่งสถานที่อยู่ในประเทศนั้น อันเศรษฐีจับจองแล้วในเวลาเย็น แม้ในกรุงสาวัตถีแล บุตรของมิคาระเศรษฐี ชื่อว่าปุณณวัฒนกุมาร เจริญวัยได้มีแล้ว ครั้งนั้น มารดาบิดากล่าวกับเขาว่า พ่อเจ้าจงเลือกเด็กหญิงคนหนึ่งในที่เป็นที่ชอบใจของเจ้า ปุณณะกล่าวว่า กิจด้วยภริยาเห็นปานนั้นของผมไม่มี มารดาบิดากล่าวว่า เจ้าอย่าทำอย่างนี้ลูก ธรรมดาตระกูลที่ไม่มีบุตรตั้งอยู่ไม่ได้ เขาถูกมารดาบิดาพูดรบเร้าอยู่จึงกล่าวว่า ถ้ากระนั้น ผมเมื่อได้หญิงสาวประกอบพร้อมด้วยความงามห้าอย่าง ก็จะทำตามคำของคุณพ่อคุณแม่ มารดาบิดาถามว่า ก็ชื่อว่าความงามห้าอย่างนั้นอะไรเล่า พ่อ ปุณณะกล่าวว่า คือผมงาม เนื้องาม กระดูกงาม ผิวงาม วัยงาม ก็ผมของผู้หญิงผู้มีบุญมาก เป็นเช่นกับกำหางนกยูง แม้แก้ปล่อยกระอ่ะแก้ปล่อยระชายผ้านุ่งแล้ว ก็กลับมีปลายงอนขึ้นตั้งอยู่ นี้ชื่อว่าผมงาม ริมฝีปากเช่นกับผลตำลึงสุก ถึงพร้อมด้วยสีเรียบชิดสนิทดี นี้ชื่อว่าเนื้องาม ฟันขาวเรียบไม่ห่างกัน งดงามดุจระเบียบแห่งเพชรที่เขายกขึ้นตั้งไว้ และดุจระเบียบแห่งสังที่เขาขัดสีแล้ว นี้ชื่อว่ากระดูกงาม ผิวพรรณของหญิงดำไม่ลูบไล้ด้วยเครื่องประเทืองผิวเป็นต้นเลย ก็ดำสนิทประหนึ่งพวงอุบลเขียว ของหญิงขาวประหนึ่งพวงดอกกรรณิกา นี้ชื่อว่าผิวงาม ก็แลแม้คลอดแล้วตั้งสิบครั้ง ก็เหมือนคลอดครั้งเดียว อย่างสาวพริ้งอ่ะยังสาวพริ้งอยู่เทียว นี้ชื่อว่าวัยงาม ดังนี้แล จบแล้วค่ะ